พี่บุ๋มของขวัญวันเกิดพี่บุ๋มนะแม่ยิ้มเลยไหม ยิ้ม สุดเลย
เฮ้ย
เป็นไง
แม่สวยมาก
เปลี่ยนไปเยอะมาก
แม่สวยมาก
คุณแม่ยังไม่เห็นนะครับให้พี่บุ๋มดูก่อน
คุณน้ำตาไหล
เออให้พี่บุ๋มดูก่อนของขวัญวันเกิด <laughs> ยินดีครับ
น้ำตาไหล ขอบคุณมากคุณหมอ แม่สวยมากเลยอ่ะ
ไงสมกับที่รอไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจำตัวเองได้ไหม
เฮ้ยมีฟันด้วย มีสิ
มีฟันแล้วครบเลย
เฮ้ยแม่มีฟันข้างล่างขาวด้วยเฮ้ย
สีนี้เป็นไงครับขาวสดใสไหม
สวยกว่าของเก่าอีก สวยกว่าของเก่าอีก
เหมือนเหมือนฟอกสีฟัน
อืม
อืม
เมื่อวานเมื่อวานยังนึกภาพไม่ออกค่ะ ตอนที่ประกอบอยู่ยังนึกภาพไม่ออกแต่วันนี้คือแบบ
อืม วันนี้เห็นชัด
นี่ขนาดแบบยังแบบบวมๆเนาะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวหกเดือนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง <laughs> ปลื้มน่ารักจังอืม
ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะ